ฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะ มาดู พื้นมะค่าโมงนะคะ พื้นมะค่าโมงเก่าจะอยู่ที่หน้า20นะคะ หลังนี้อยู่ที่หน้า20ยาวอยู่ที่6เมตรนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะสำหรับ หน้าไม้นะคะ แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งคือไม้สักนะคะ ลูกค้านะล็อกนี้อาจจะเป็นล็อกที่ต่อนะคะ ไม้สักที่ต่อหน้า11หน้า10ประมาณหน้า11นะคะ พื้นไม้สัก หน้า11แล้วก็มีมะค่าปนบ้างนะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้นะคะ อ่ะแล้วก็ส่วนล็อกนี้เนาะส่วนล็อกนี้ ล็อกนี้จะเป็นมะค่าโมงหน้าใหญ่หมดเลยคือหน้า20นะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ นี่นะคะ ไม้แบบไม่มีตำหนิเลยนะคะลูกค้า แล้วก็ ล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้จะเป็นสักจะอยู่ที่หน้า11แล้วก็หน้า12นะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ หน้า11 12ไม่มีตำหนิเลยคือสวยๆเลยนะคะสำหรับสักนะคะ นี่นะคะลายสักนะคะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ จะมีอยู่ล็อกนี้นะคะ2ล็อกครึ่งนะคะ ลูกค้าล็อกครึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยๆแล้วเราก็จะมา มีมะค่าโมงอยู่ตรงนี้คือหน้า24นะคะสำหรับล็อกนี้มีอยู่3แผ่นนะคะ หน้า24ก็จะมีไส้ที่แบบ ไส้ไม่น่าเกลียดนะคะลูกค้านี่ไส้สวยๆอย่างนี้นะคะ คือแตกลายงามแบบนี้เลยนะคะไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ ถ้าเราลงสีแล้วก็ โป๊ะนะคะ ก็จะไม่เห็นนะคะ เพราะว่า อันนี้คือเขาโป๊ะไม่ได้ทับรอยเนาะมันก็เลยจะเห็นหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนความหนานี่อันนี้ ชาไม่รู้จริงๆว่าหนาเท่าไหร่นะบอกเลยเพราะไม่รู้เพราะว่าเขาปิดหัวไม้หมดนะ สำหรับหลังนี้ก็คือ สังกะสีนะคะ ส่วนไม้เครื่องก็จะเป็น ไม้สักปนไม้รวมนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ส่วนหน้าต่างก็คือเป็นบานเต้าเนาะ บานเต้าสัก สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นบานเต้าอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ตลอดหลังเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ มีอยู่ ล็อกนี้จะเป็น เต้าปีกนกนะคะ เต้าปีกนกสวยๆแล้วก็อันนี้จะเป็นเต้าธรรมดานะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้จะเป็นบานเต้าธรรมดา6เต้านะคะ เต้าปีกนกจะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8แล้วก็มาธรรมดาเลย9นะคะแล้วก็มีธรรมดาอีก1 2 3นะคะ ส่วนฝาจะเป็นสักหมดนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ฝาสักหมดแล้วก็ เสาก็จะมี เสารู้สึกว่าจะเป็น จะมีทั้งแดงแล้วก็ เต็งนะคะลูกค้า เสาสวยๆเลยนะคะความยาว พี่อ้อยเสายาวหมดไหมพี่ เสา
มันจะมีอยู่ล็อกนึงเป็นเสาครึ่งหนึ่ง
ต่อใช่ไหมอันนี้ยาวไหมพี่
อันนี้ยาว
อันนี้ยาวใช่ไหมจะมีเสายาวอยู่ครึ่งหลังนะคะแล้วก็เสาต่อครึ่งหนึ่งนะคะเสาจะอยู่ประมาณหน้า 6นะคะ
ยาว อันนี้มันเป็นต่ออยู่หกต้น
เสาจะมีอยู่ทั้งหมด15ต้นเฉพาะตัวบ้านนะคะลูกค้าเสา15ต้นตัวบ้านนะคะ15 16 17รวมไปเสร็จ รวมระเบียงด้วยก็จะ17ต้นนะคะลูกค้า หลังนี้นะคะส่วนประตูก็จะเป็นบาน เต้าอย่างนี้นะคะส่วนฝาคือลูกค้าเขา ทาสีนี่หมดแล้วนะคะลูกค้า ทาสีแดงแบบนี้เลยนะคะ จะมีนี่ พื้นระเบียงเจอไม่ได้ นี่นะคะจะยาวหมดเลย6เมตรหลังนี้คือส่วนมากไม้จะยาว6เมตรหมดเลยนะคะ ไม้จะยาว6เมตรก็จะมีแต่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะที่จะเป็นไม้รวมนะคะตรงนี้ หน้าประมาณอยู่ที่หน้า6นะคะเป็นไม้รวมอยู่ตรงนี้นะคะ นอกนั้นก็คือจะเป็นไม้สักแล้วก็ไม้มะค่าโมงนะคะลูกค้า ส่วนฝาก็คือสีก็จะ เป็นฝาสักแต่ทาสีนี้หมดเลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวนิชาจะพาไปชมข้างล่างกันนะคะ พี่ยังไม่ต้องปิดนะพี่ไม่ต้องปิดเดี๋ยวแป๊บๆ เดี๋ยวหนูขอถ่ายหน่อยนะคะ
ถ่ายเลย
อันนี้ ข้างล่างนะคะล็อกล่างนะคะเรามาถ่ายรอบบ้านกัน อันนี้รอบบ้านนะคะลูกค้าดูนะคะนี่นะคะ ยาวมากนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ วัดกว้างยาวให้หน่อยดิวัดกว้างยาวให้หน่อย
ผมวัดบอกไปแล้ว62
เอา62กว้างยาวอยู่ที่6 คูณ 12นะคะลูกค้า มันได้กี่ตารางเมตรนะคิดให้หน่อย ฮะ อุ้ย โอเคอันนี้ นี่นะคะ ฝาหนามากเลยนะคะลูกค้าฝาแล้วก็หน้าต่างหลังนี้จะเป็น บ้านสำเร็จรูปที่แบบว่า ลูกค้ารื้อไปก็คือ สามารถทำเป็นหลังแบบนี้ได้เลยนะคะลูกค้านะนี่นะคะ สำเร็จรูปสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะหลังนี้แนะนำเลยสวยมากนะคะ สำเร็จรูปคือหน้าต่างพร้อมนะคะ ฝาพร้อมนะคะฝาสักหนามาก สวยๆแล้วไม่มีตำหนิด้วยนะคะ ฝาสวยหมดเลยทั้งหลังนะคะ มาเรามาดูรอบข้างนี้เห็นไหมคะ ฝาสวยทั้งหลังนะคะลูกค้านะ นี่นะคะฝาจะสวยหมดเลยนะคะ แต่เสียตรงที่แกไปทาสีนี้เนาะแต่ไม่เป็นไรเราลอกได้นะคะลูกค้า ฝาเนี่ยสีเราลอกได้นะคะ นี่อันนี้จะมีประตู บานเต้าอยู่อีกหนึ่งชุดนะคะอยู่ตรงนี้นะคะล็อกนี้นะคะ ตอนแรกแกกะจะทำระเบียงออกมาเนาะเราไม่ได้ทำนะคะ คือแนะนำเลยนะคะหลังนี้สวยมาก เรามาดูข้างหน้ากันนะคะรอบบ้านแล้วเรามาดูข้างหน้ากัน นี่นะคะ จะมีบันไดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เป็นบ้านแบบโบราณโบราณเนาะ แล้วก็จะมี ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ มาดูกันอย่างนี้นะคะนี่ โอเค เดี๋ยวนิชาจะพาไปชมข้างหลังข้างล่างกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวหนูขอดูอันนี้แป๊บนึงนี่นะคะ เครื่องเราจะเป็นสักนี่เลยนะคะนี่ พื้นเรามาดูข้างล่างกันจะเห็นชัดๆลายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลายสักเก่าหลังนี้กี่ปีแล้วคะ
โอ้โห
ประมาณหนูขอ <laughs> ประมาณให้หน่อย
เอากันจากก็ลูกชายคนเล็กยังไม่เกิดอะตอนนี้
ค่ะ
สี่
อันนี้จะเป็นมะค่านะคะ
38 39แล้วอะ
ประมาณ50 ปีได้ไหมคะ
ได้
ประมาณ50 ปีแล้วนะคะ หลังนี้นี่อันนี้เป็น
เพราะลูกยังไม่เกิดตอนนี้ลูกอายุ 39
สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ
39จะ40แล้วมั้งเนี่ยตอนนี้คนเล็กอะ
แล้วก็เสานะคะ
ช่วงมาจากก็
ยายอยู่มา 50 กว่าปี
ใช่
นี่ลายไม้เครื่อง
จากก็ ลูกคนโตฉันเกิดมายังไม่ทันได้เท่าไหร่
หน้าหกนะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะคะ
เรามาสักก็สักอีก
ลายสักนะคะไม้เครื่องข้างล่างและเครื่องล่างจะเป็นสักแทบทั้งหมดนะคะสำหรับเครื่องล่างนะคะ เครื่องบนจะเป็นไม้รวม
ข้างบนก็สักหมดเลย
เอาข้างบนสักหมดเหมือนกันเหรอคะ
สักหมดจ้ะเพราะว่า
เอาหนูมองเป็น
สักจ้ะ
แดงไปหมดมันทาสีบ้างมั้ง ข้างบนก็สักนะคะ ไม้เครื่องจะเป็นสักหมดเห็น นะคะ เจ้าของบ้านเขาบอกอย่างนั้น เพราะว่าดู ข้างบนมันมองไกลเนาะ นี่นะคะ จะเป็นสักหมดโอเคนะคะ หลังนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ